พระอริยสงฆ์รูปที่สาม พระญาณวิสิทธิสมิทธิวีราจารย์ หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พระเดชพระคุณ พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม พระอริยเจ้าผู้เป็นยอดขุนพลเอกแห่งกองทัพธรรมกรรมฐาน ซึ่งเป็นเสมือนองค์แทนของท่านหลวงปู่เสากันตสีโล และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านได้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่น ที่วัดบูรพาราม จังหวัดอุบล ท่านพระอาจารย์มั่นได้กล่าวว่า เราได้รอเธอมานานแล้ว อยากพบและต้องการชักชวนให้มาปฏิบัติธรรมด้วยกัน แล้วท่านพระอาจารย์มั่นได้มอบคำบริกรรมภาวนาให้ท่านว่า ปัปผาสัง ท่านภาวนาได้ไม่นานนัก เกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายในนามรูปเป็นอย่างมาก ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ณ บ้านหนองขอน ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรของนายเพียอัครวงศ์ และนางล่าบุญโท ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบ้านหนองขอน ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ท่านได้อุปสมบทในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ณ วัดสุทัศนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโสเป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา ท่านได้จำพรรษาที่วัดป่าสารวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบเอ็ด พรรษา